46-0-0 และ 21-0-0 ใช้ตัวไหนดี ปุ๋ยสูตร 46-0-0 นะครับที่เราเรียกว่ายูเรีย และ 21-0-0 แอมโมเนียมซัลเฟตต่างก็เป็นปุ๋ยไนโตรเจนเหมือนกัน ซึ่ง 46-0-0 นะครับจะมีธาตุไนโตรเจนสูงถึง 46% แต่ข้อจำกัดของ 46-0-0 จะระเหิดหรือว่าระเหยได้ง่ายละลายไว ดังนั้นนะครับจึงจำเป็นจะต้องมีความรวดเร็วในการใช้งาน มีความถี่ในการใช้งาน คือใช้ในปริมาณที่น้อยๆแต่บ่อยครั้ง เพื่อที่จะทำให้ศักยภาพของปุ๋ยเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ส่วนปุ๋ย 21-0-0 หรือว่าแอมโมเนียมซัลเฟตจะมีไนโตรเจน 21% และยังมีซัลเฟอร์หรือว่ากำมะถัน 24% ซึ่งถือว่าเป็นธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืช โดยปุ๋ย 21-0-0 จะค่อยๆ ปลดปล่อย และก็ค่อยๆ ละลายไนโตรเจนที่เป็นประโยชน์กับพืช ไม่ระเหิดหรือว่าละลายเร็วเหมือนกับ 46-0-0 ถามว่าควรใช้ตัวไหน จริง ๆ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนที่จะเลือกใช้ ถ้าใช้ยูเรีย 46-0-0 ก็จะได้ปริมาณไนโตรเจนที่สูงถึง 46%หรือเลือกใช้ 21-0-0 ก็จะได้ไนโตรเจนเพียง 21%แต่จะได้ซัลเฟอร์หรือว่ากำมะถันเข้ามาด้วย ข้อควรระวังนะครับ ถ้าหากดินที่มีสภาพความเป็นกรดหรือว่าค่า pH ต่ำกว่า 5.5 ลงไปนะครับ ไม่ควรใช้ 21-0-0 เพราะว่า 21-0-0 จะมีกรดกำมะถัน ซึ่งจะทำให้ดินเป็นกรดยิ่งขึ้น ก็ควรเลือกใช้ยูเรีย 46-0-0 แทนนะครับ และถ้าหากในสภาพดินที่มีค่าความเป็นด่าง เช่นค่า pH สูงกว่า 7 ขึ้นไปนะครับ ก็ควรเลือกใช้ 21-0-0 เพื่อปรับสภาพดินที่เป็นด่างให้กลับมาเป็นกลางได้สำหรับเหตุผลก็อยู่ที่ความต้องการของผู้ใช้ และก็สภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับ